Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆครับ เกี่ยวกับเวกเตอร์ครับในระบบ 3 มิตินะครับสำหรับวันนี้ที่มาเร็วหน่อยครับ เพราะว่าตอนทุ่มตรงครับ วันนี้พี่จะมาไลฟ์นะครับ บอกน้องๆว่าเพื่อแจ้งรางวัลครับ ว่าใครนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับ ที่ได้รางวัล 5 รางวัล ไม่ใช่ 5 รางวัล ต้องบอกว่า 5 คนที่ได้รางวัลหนังสือนะครับตะลุยโจทย์ วิชาสามัญนะครับ ทั้ง 1 และ 2 แล้วก็ปากกาไฮไลท์ด้วย เดี๋ยววันนี้เจอกันทุ่มตรงครับสำหรับวันนี้เลยมาเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็สำหรับใครครับที่ต้องการดาวน์โหลดเอกสารก็พี่อนุญาตให้ stop คลิปนี้ครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดเอกสารครับได้เลยนะถ้าใน YouTube ก็ลิงก์ข้างล่างครับ ถ้าใน Facebook ก็ลิงก์ข้างบนนะครับ วันนี้เราจะมาลุยกันว่าไอ้เวกเตอร์ 3 มิตินี้เป็นยังไงนะครับ ขยายจากเดิมเนาะเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับพี่สอนน้องๆเกี่ยวกับเวกเตอร์ 2 มิติใช่ไหมครับ ก็คือมีพิกัด x y หรือพิกัด i กับ j อะไรแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลุยกันครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปนะครับ เราไปดูเนื้อหากันครับ วันนี้ครับเราจะมาดูเวกเตอร์ในระบบ 3 มิติ แน่นอนครับ 3 มิติมันต้องมีพิกัดเพิ่มมาพิกัดหนึ่งพี่ขอเรียกว่าพิกัด z ละกัน ปกติเรามีแค่พิกัด x กับ y จริงไหมนะครับพอมีพิกัด z ขึ้นมาครับทุกคน z นี่ก็เปรียบเอาเป็นทิศครึ่งบนแล้วกัน อันนี้เป็น z เลยมองเป็น 3 มิติหมดนะครับ แล้วก็นะครับ x ก็ไปทางนี้ ส่วน y นะครับก็ไปทางนี้ นึกถึงเป็นมุมห้องโอเคปะนี่ครับมี x กับ y ปกติเรามีแค่ 2 มิติแบนลาบไปอย่างนี้ใช่ไหมพอมี z ขึ้นมาก็มีความสูงขึ้นมาแล้ว จริงไหมปกติเรามีกว้างกับยาวเห็นไหมครับ พอมีพิกัด z มาก็เพิ่มความสูงขึ้นมา ถ้าลงไปข้างล่างครับจะเป็น z prime ก็คือค่า z ที่มันเป็นอะไรเป็นลบโอเคไหมครับถ้าไปทางซ้ายนะครับค่า y จะเป็นอะไรครับติดลบ และถ้าไปข้างหลังพี่เรียกว่าข้างหลังแล้วกันเนาะ x ก็จะติดลบแบบนี้เรียกว่า x prime ครับให้เรานึกถึงกดมือขวากันทุกคนเนี่ยกดมือขวาเนี่ยเอามือขวาออกมา ทิศนิ้วโป้งบนคือทิศของ z นะทิศอีพวกนี้คือทิศของอะไรครับ ต้องว่าไงดี ต้องงี้เนาะ นึกถึงมือขวาแล้วกัน <laughs> พี่ทำมือไม่สะดวกเนาะดูในรูปแล้วกันนะครับ ทิศของมือขวาในทิศของนิ้วโป้งคือทิศของ z นะครับ ส่วนทิศของอันนี้คืออะไรครับ ก็คือทิศของ x จริงไหมส่วน y ก็คือดูจากข้างหลังเนาะคือตรงนี้ อันนี้คือทิศของ y โอเคปะนึกถึงค่า มือขวานะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับให้คือเพิ่มความสูงขึ้นมาสำหรับ 3 มิตินะครับ ที่เราลองมาบอกพิกัดดีกว่า บอกพิกัดหน่อยว่า เอ๊ะถ้าเกิดเป็น 3 มิติเราจะบอกพิกัดได้ไหม พิกัดก็จะกลายเป็น x y แล้วก็เพิ่ม z มาโอเคปะปกติเราเป็นแค่พิกัด x y เฉยๆใช่ไหม เขาบอกว่าตัวอย่างที่ 1 ครับ จากรูปจงหาพิกัด b นะครับ หา b นะ หา c d e f แล้วก็ g ซึ่งรู้ a และ a คือตรงไหน a คือตรงนี้เนาะ a คือตรงนี้นี่ a ก็คือ 2 4 แล้วก็ 3 ทุกคน ขีดหนึ่งแทน แทนเลข1แล้วกันนะครับถ้ามี2ขีดก็เลข2นะครับฉะนั้นทุกคนถ้าต้องการหาพิกัด B ทุกคนดูพิกัด B สิ พิกัด B ตรงไหนครับพิกัด B อยู่ซีกตรงนี้ พิกัด B แสดงว่ามันมีอะไรบ้างครับ มันวิ่งตามแกน z เท่าไหร่เนี่ย1 2 แล้วก็3เนาะตามแกน z 3 ตามแกน y เท่าไหร่ครับ4มีตามแกน x ไหมคือมันเลื่อนไปข้างหน้าไหมไม่เลื่อนไปข้างหน้านึกถึงมุมห้องเลยทุกคนถ้าคิดอะไรไม่ออกให้นึกถึงมุมห้องมันไม่เลื่อนไปข้างหน้ามันติดอยู่กับผนังฝั่งนี้งั้นมีแค่พิกัดอะไรครับ z กับพิกัด y ฉะนั้น x ก็เป็นพิกัด0นะครับแล้ว y เป็น4แล้วก็ z เป็น3เนาะงั้น b คือ0 4 3แบบนี้โอเคไหมครับต่อไปลองเป็น c บ้างครับทุกคน ลองเป็น c บ้าง c อยู่ข้างบนเลยครับ c ขึ้นไปข้างบนนะ1 2แล้วก็3งั้น c เนี่ยมันตามแกนอะไรครับตามแกน z จริงไหมมันอยู่บนแกน z มันไม่เลื่อนไปตามซ้ายไม่เลื่อนไปตามขวาเลยจริงปะไม่เลื่อนไปตามแกน x แกน y เลยงั้นพิกัด x กับพิกัด y คือ0งั้น ค่า c คือเป็นอะไรครับ0 0แล้วก็3ครับ ต่อไปไปดู d บ้างทุกคนไปดู d เนาะไม่งงเนาะไม่งงเนาะ ไปดู d ครับ d อยู่ตรงไหน d อยู่ตรงนี้ทุกคนมันเลื่อนมาแล้วใช่ไหมครับถ้าเราดูเนี่ยมันเลื่อนตามแกน x เท่าไหร่ครับ1 2ขยับขึ้นมา2จริงปะแล้วก็มันเลื่อนขึ้นมาตามแกน z เท่าไหร่ครับ1 2 3งั้นพิกัด x นี่3ก่อนนะพิกัด z ก็อะไรครับก็3ด้วยต่อไปครับไปดูว่ามันติดอยู่ที่พิกัด y ไหม ปรากฏว่ามันไม่ได้เลื่อนมาทางขวาหรือเลื่อนมาทางซ้ายเลยมันติดอยู่ที่แค่พิกัดอะไรครับแค่พิกัดไอ้เจ้า x กับ z จริงไหมทุกคน d อ่ะมันติดตรงฝั่งนี้เลยจริงปะงั้นพิกัด y ก็เลยเป็น0ครับ ก็เป็น3 0นะครับแล้วก็ไม่ใช่3ทุกคนโทษที2เนาะ2ครับ0แล้วก็3โอเคปะสำหรับพิกัด D นะครับต่อไปครับพิกัด E บ้างนะครับพิกัด E E ตรงไหน E ดูตามแกน x เลยทุกคนแกน x เป็นอะไรนะเป็น2แล้วจริงปะ มันไม่ได้ไปตามแกน y หรือตามแกน z เลยมันอยู่บนแกน x เลยจริงปะงั้นที่เหลือ y กับ z เลยเป็นอะไรครับเป็น0กับ0เนาะE ต่อไป F ครับทุกคน F ตรงไหน F อยู่ตรงนี้เนาะสังเกตตามแกน x เท่าไหร่ครับตามแกน x อยู่2ตามแกน y เท่าไหร่ครับตามแกน y อยู่4จริงไหมซึ่งมันขึ้นไหมมันขึ้นบนหรือลงล่างไหมไม่มีจริงไหมงั้นตามแกน z ก็เลยเป็น0งั้นพิกัดของ f ครับก็คือ2 4แล้วก็0ทุกคนแบบนี้เนาะโอเคเนาะสุดท้ายครับ g มี g ครับ g ตรงไหน g ตามแกน y ทุกคนแสดงว่า x เป็น0 z เป็น0และตามแกน y เท่าไหร่ครับ1 2 3แล้วก็4งั้นก็กลายเป็น0 4แล้วก็0แบบนี้เนาะอันนี้คือดูตามพิกัดให้เป็นก่อนสำหรับ3มิตินะครับอันนี้เอามาให้ดูเฉยๆเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเจาะลึกอีกทีนึงเมื่อน้องคนไหนที่เรียนสายวิทย์หรือเรียนสายสุขภาพครับจะไปเจอตอนแคลคูลัสอีกรอบหนึ่งสำหรับ3มิตินะครับโอเคเนาะ ทีนี้ครับไปดูการหาระยะทางของจุด 2 จุดบ้าง ในระบบหรือปริภูมิ 3 มิติเนาะในเรื่อง 2 มิติเนี่ยนะครับเรารู้ว่าการหาขนาดเวกเตอร์ก็คือการหาระยะทางนั่นเองใช่ไหมการหาระยะทางคือหาขนาดเวกเตอร์ว่ายาวเท่าไหร่นะครับซึ่งเวลาเราหานี่เราก็ทำไงครับจับ x 2ลบ x 1กำลัง2เนาะบวกกับ y 2ลบ y 1ยกกำลัง2แล้วก็ถอด square root ส่วน 3 มิติก็ล้อกันมาเลยทุกคนนี่ 3 มิติเห็นปะก็แค่เพิ่มพิกัด z มาทุกคนเห็นปะเพิ่มพิกัด z มาตัวหนึ่งทุกคน เอา z 2ลบ z 1ยกกำลัง2ก็ถอด root แค่นั้นเองแค่เพิ่มมาครับไม่มีอะไรมากนะครับเนาะฉะนั้นลองมาหา ระยะทางระหว่างจุด 2 จุดบ้างนะครับระยะทางระหว่างจุด 2 จุดแน่นอนครับพิกัด x ก็จับลบกัน พี่จับเอา q ลบไอ q ลบ p แล้วกันเนาะพิกัด จากจะหาเวกเตอร์ครับหรือว่าระยะทางระหว่างจุด pq นะครับ ก็จับ3ลบ0เนาะกำลัง2บวกกับพิกัด y คือ4ลบกับลบ2ก็ลบเป็นบวกเนาะ แล้วก็บวกกับพิกัด z ครับ5ลบกับลบ1ก็กลายเป็นบวก1ติด square root ขึ้นมา คำนวณหน่อยครับอันนี้เป็น9เนาะ4บวก2เป็น6 6 6 36ครับ5บวก1เป็น6 6 6 36นะครับ ถอด root หน่อยเดี๋ยวจะได้81ครับบวกกัน ถอดออกมาก็ได้9งั้นระยะทางก็เลยเป็น9ครับอันนี้คือการหาระยะทางพี่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าหาระยะทางมันก็เพิ่มพิกัด z ขึ้นมาครับทีนี้พอเป็น3มิติทุกคนไอ้พวกการเท่ากันเวกเตอร์เวกเตอร์ศูนย์นิเสธของเวกเตอร์การลบเวกเตอร์การคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์ขนาดของเวกเตอร์เวกเตอร์1หน่วยผลคูณเชิงสเกลาร์ทุกอย่างจะมีไอเดียการทำเหมือนกับ2มิติแต่แค่ทำยังไงครับเพิ่มพิกัด z มาแค่นั้นเอง โอเคปะแล้วก็หมายเหตุนิดนึงครับในระบบ3มิติเนี่ย เขาจะเพิ่มพิกัด k ขึ้นมาทุกคน ปกติ2มิติเราเจอ i กับ j จริงไหมพอเป็น3มิติเพิ่ม k ขึ้นมาเห็นไหมอย่างเช่นเวกเตอร์ u ก็กลายเป็น u1 u2 u3 แทนที่จะมีแค่ u1 กับ u2 ใช่ไหมครับก็เพิ่ม u3 ขึ้นมาแล้วก็เพิ่มพิกัด k ขึ้นมาแค่นั้นเองโอเคไม่ยากเนาะที่เหลือล้อกับ2มิติเลยครับถ้าได้2มิติก็ได้3มิติแต่3มิติแค่เพิ่มต้องคิดค่า z เพิ่มแค่นั้นเองไม่ยากเนาะไม่ยากนะครับทีนี้มาดูฝึกพลังยุทธครับวันนี้จะเอามาให้ดูเฉยๆเป็นการทบทวนด้วยสำหรับคำศัพท์หรือว่าในความรู้เรื่องเวกเตอร์2มิติเนาะแต่พอเป็น3มิติก็แค่ขยายขึ้นมาเพิ่มพิกัด z ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ มาดูครับข้อที่1จงหาขนาดของหาเวกเตอร์1หน่วยเนาะที่มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์1ลบ4แล้วก็8ครับ นะครับเท่ากับเวกเตอร์นี้นะครับ การหาเวกเตอร์1หน่วยทำไงนะก็เอาเวกเตอร์ตัวของตัวมันเนี่ยหารด้วยขนาดมันจริงไหมจะได้เป็นเวกเตอร์1หน่วยจริงไหมฉันหาขนาดเวกเตอร์ทำยังไงครับ จริงๆแล้วไอ้1ลบ4 8เราถ้าเขียนเป็นเวกเตอร์ใช่ไหมมันก็เขียนเป็นยังไงครับขนาดของ1ใช่ไหม i นะครับ 1i เขียนเป็น i เนาะ ขนาดของ 1i ลบกับ 4j เนาะแล้วก็บวกกับ 8k นะครับขนาดของเวกเตอร์ตัวนี้นั่นเองทำไงครับในเมื่อมันเขาบอกว่าล้อหมดเลยล้อกับเวกเตอร์2มิติแต่เพิ่มแค่ค่า z งั้นเราก็ทำไงครับการหาขนาดจับตัวเลขหน้า i กำลัง2เนาะบวกกับตัวเลขหน้า j นะครับกำลัง2 แล้วก็บวกตัวเลขหน้า k กำลังสองนั่นเองเหมือนกันเดะแต่เพิ่มพิกัด z มาครับเดี๋ยวน้องไปคิดต่อนะครับเดี๋ยวจะได้ถอดรูทออกมาคือ9ครับ ขนาดของมันคือ9ฉะนั้นอยากได้เวกเตอร์1หน่วยใช่ไหมดังนั้นเวกเตอร์ครับ เวกเตอร์1หน่วยนะครับ ที่มีทิศครับ เดียวนะครับ คือที่มีทิศพี่ไม่เขียนเดียวกับไอ้เวกเตอร์1ลบ4 8นะที่มีทิศเดียวคืออะไรครับ ก็จับไอ้เจ้า เวกเตอร์เนี่ยก็คือ i ลบ 4j แล้วก็บวกกับ 8k ครับหารด้วยอะไรหารด้วยขนาดมันคือ9ก็จะได้แล้ว จบอันนี้คือเวกเตอร์1หน่วยที่มีทิศทางเดียวกับ1ลบ4แล้วก็8หรือเขาจะเขียนแบบเป็นเวกเตอร์ก็ได้ครับเอา9แจกเข้าไปก็ได้เป็น1ส่วน 9i ลบกับ4ส่วน 9j และก็บวกกับ8ส่วน 9k ก็ย่อมได้ก็ไม่ผิดเขียนแบบนี้ก็ได้จะเขียนแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้แต่แบบนี้ก็คือมันสุดไงให้มันกลายเป็นเวกเตอร์ไปเลยโอเคปะไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะอ่ะอีกข้อหนึ่งครับอีกสักข้อหนึ่งเขาบอกว่ากำหนดให้ u นะครับเป็นเวกเตอร์3มิติเห็นไหม มีพิกัด k ขึ้นมา u นะครับเป็นเวกเตอร์ 5i ลบ 3k ไอ้ลบ 3j บวก 4k เนาะแล้วก็เวกเตอร์ v ครับคือลบ 2i ลบ 3j แล้วก็บวก 5k ทุกคนจงหามุมทุกคน มุมระหว่าง u นะครับหามุมระหว่าง u กับ v ทุกคนครับถ้าเป็นการหามุมนี่แน่นอนครับเรารู้แล้วทวนนิดนึงมุมระหว่างเวกเตอร์มีค่าได้ไม่เกินมุมตรงคือ180องศาจะไม่มีมุมกลับจริงไหมถ้าโจทย์ต้องการถามมุมทุกคนเราต้องนึกถึงสูตรอะไรครับสูตร dot กันแล้วได้ ขนาดของ u ขนาด v cos theta จริงไหมต้องนึกถึงสูตรนี้เลยครับ u v ต้องเท่ากับขนาด u คูณขนาดของ v แล้วก็ cos theta จากเรื่องที่แล้วคลิปที่แล้วที่เราเรียนเรื่องอะไรไปครับ เรียนเรื่องการหาขนาดของเวกเตอร์จริงไหมไอการผลคูณเชิงสเกลาร์ไปดูในผลคูณเชิงสเกลาร์เลยจริงไหมจะเท่ากับขนาดของ u ขนาด v แล้วก็ cos theta อธิบายไปเรียบร้อยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังได้เลยครับทั้งใน YouTube และใน Facebook เนาะนะครับ ทีนี้คนมาเข้าต่อครับ การจะหามุมแทนก็ต้องหาเซตาจริงไหมงั้นเราค่อยๆหาทีละตัวงั้นพี่ขอหา u.v ก่อนทุกคนหา u.v u.v ทำไง u.v ผลคูณเชิงสเกลาร์ออกมาแล้วค่าที่ได้ต้องเป็นค่าคงที่สเกลาร์ธรรมดาเป็นตัวเลขธรรมดาทั่วๆไปนะครับ u.v เราก็จับตัวเลขหน้า i คูณกันครับก็เป็น5คูณเท่าไหร่ครับคูณลบ2เนาะแล้วก็บวกตัวเลขหน้า j คูณกัน คือลบ3ครับคูณกับลบ3แล้วมันมีพิกัด z ขึ้นมาพิกัด k ขึ้นมาก็เอาพิกัด k คูณกัน ก็บวกกับ4คูณกับ5ครับเดี๋ยวค่าที่ได้พี่เชื่อว่าทุกคนคิดเลขกันได้อยู่แล้วเดี๋ยวจะได้19ครับสำหรับ u.v ทีนี้ในสูตรเนี่ยนะครับมันต้องมีขนาดของ u และขนาดของ v ด้วยจริงไหมงั้นเราแอบหาขนาดของ u ไว้ครับ ขนาดของ u ก็จับตัวเลขยกกำลังสองเลยเนาะแต่ละพิกัดคือ i นะครับเลขพิกัดหน้า j แล้วก็เลขพิกัดหน้า k เนาะยกกำลังสองบวกกันแล้วถอด root ครับเดี๋ยวจะได้ root 50ทุกคน root 50ทุกคน โอเคปะ root 50หรือ5 root 2เนาะหรือ5 root 2นะครับต่อไปขนาดของ v ทุกคนขนาดของ v จับตัวเลขหน้า v ยกกำลังสองครับลบ2กำลังสองบวกกับลบ3กำลังสองครับบวกกับ5กำลังสองเสร็จแล้วถอด square root เดี๋ยวคิดเลขแล้วจะได้ root 38ทุกคน root 38ครับ root 38นะ โอเคงั้นเราได้ทุกอย่างแล้วเราเข้าในสูตรเลยครับตอนนี้เป้าหมายเราจะหามุมหามุมคือหาเซตานะครับ จาก u นะครับ dot v เท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v ครับ cos เซตา u dot v คือเท่าไหร่ครับ19นะครับคือ19ขนาดของ u คือ5 root 2จริงไหม5 root 2ทุกคน5 root 2และขนาดของ v คือเท่าไหร่ครับ root 38 root 38ครับ root 38คูณกับ cos เซตาอยากรู้ cos เซตาขอย้าย5 root 2กับเท่าไหร่ครับกับ root 38ไปทำอะไรไปหารเนาะนะไปหารละกันนะครับขอมาต่อซีกขวาละกันนะครับ ย้ายไปหารนะก็จะได้อะไรครับก็จะได้นะครับ cos เซตาเนาะต้องเขียน cos เซตาพี่ขอสลับ cos เซตามาเขียนทางซ้ายนะทางซ้ายว่ะ <laughs> เขียนทางซ้ายนะ cos เซตาทุกคน ก็จะกลายเป็น19ครับส่วนด้วย5 root 2แล้วก็คูณกับ root 38ทีนี้ทุกคนจัดรูปมันสักนิดหนึ่งนะครับจัดรูปให้มันคูณกันได้สักนิดหนึ่งมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทุกคนครับข้างบน19เหมือนเดิม ข้างล่างครับ5 root 2เหมือนเดิมก่อนเนาะ แต่ root 38ทุกคนพี่เขียนเป็น root 19คูณ root 2ก็ได้จริงไหม root 38ไม่ผิดเนาะเพราะเวลาจับ root คูณกันก็เอาตัวเลขใน root คูณกันจริงไหมก็ root 38เหมือนเดิมทำไมพี่ต้องเขียนแบบนี้เพราะพี่จะตัดข้างบนครับอย่างข้างบนเนี่ย19พี่ไม่เขียนแล้ว19พี่เขียนเป็น root 19คูณ root 19ก็ย่อมได้จริงไหมพี่จะตัดทอนให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นี่ไงครับจะได้ตัดกับ root 19ทิ้งงั้นข้างบนก็จะเหลือแค่ root 19ข้างล่างครับ5นะครับ root 2คูณ root 2กลายเป็น root 4ป่ะ5 root 4จริงป่ะจริงป่ะเดี๋ยวไม่5 root 4ทุกคน root 2 root 2หายจริงไหมครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับ root 4คือ2นั่นแหละจริงไหมงั้น root 2คูณ root 2ก็หายเหลือ2ก็กลายเป็น10 2คูณ5เป็น10จบแล้วฉะนั้น cos เซตาของเราก็คือ root 19ส่วน10แต่เขาให้เราหามุมทุกคนเมื่อเราหามุมมันมีไหมมุมที่ทำให้ cos มีค่าเป็น root 19ส่วน10ถ้าไม่มีเราก็ติดเป็น arc cos ครับ arc cos root 19ส่วน10เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับข้อนี้ โอเคปะอันนี้เป็นการทบทวนสูตรเก่าๆเกี่ยวกับผลคูณเชิงสเกลาร์การหาเวกเตอร์1หน่วยพวกนี้เนาะเพราะเดี๋ยวในอนาคตครับเรื่องถัดไปต้องใช้อย่างแน่นอนนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมครับพี่ก็จะมาลงคลิปสอนแบบนี้ทุกวันนะครับติดตามพี่น้องนะครับได้จากเพจนี้เลยนะครับคือเพจว่าคณิตมันโคตรง่ายครับฝากกด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับชื่อเดียวกันเลยทุกคนแล้วกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดครับทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันและใน Facebook ก็ลงคอนเทนต์ทุกวันแน่นอนครับและวันนี้ทุ่มตรงครับถ้าใครอยากรู้ว่า มีคนมีตัวเองเนี่ยจะได้รางวัลหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนมีเพื่อนคนไหนได้รางวัลบ้างไปดูไลฟ์พี่ได้เลยครับที่เพจนี้นะ1ทุ่มตรงครับต่อจากไลฟ์สอนคลิปนี้เลยครับโอเคเนาะนะครับวันนี้ลาไปก่อนทุกคนไปเจอกันตอน1ทุ่มนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปแบบนอนดึกอะไรมากมายนะรักษาสุขภาพครับเพื่อเปิดเทอมมาจะได้มีสมองที่ปลอดโปร่งโอเคไหมครับมันทำแบบฝึกหัดครับถ้าอยากจะเรียนเก่งคณิตเนาะถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ inbox ถามพี่ได้เลยนะทั้งในแชทและในคอมเมนต์ครับที่จะมาตอบทุกคนอย่างแน่นอนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอน1ทุ่มครับวันนี้ bye bye ทุกคน bye bye ครับ bye bye ครับ